เขียวลืมๆครับผม
มันบัวอยู่ตอนนั้น
ติงมั่งอีกดูหัวหน้า
แม่นแล้ว
ของแล้ว
นี่
นั่นว่าตายอยู่
ตายแล้ว
อยู่ใกล้ๆนี่บ่เห็น
นะดูเขียวๆนั่นย้อนลง
อุ้ยยังแท้ละจานวู
มันย่างโยกอยู่นี่โยก
อุ้มเขียวๆฝากฟังพุ่นน่ะ
เออย่างจะย่างไปฟังไปมุดลงนั่นไล่ต้องทายหรอก
โอ้ยเอาพี่น้องผม พุ่นเบิ่งโซเฟอร์อยู่ในอุ้มพุ่น โอ้ยไปบ้านเก่าพาไปมุด เอาชะโดครับผม ลงเสวะ
ลงเหนียว
ฮะ
ง่ายกว่าห้องมึงมองลงนี่
มันบ่ลง
ลงนี่ร้อยเป็น
นี่จานลูก
โอ้ยเอาเสร็จ
กูโยกมันหลายเสียแล้ว
ไปว่าเก่าขึ้นไปเอาก้อเสียก พุ่นน้ำพอต้อย
มากันมือจะมือ
เดี๋ยวจังไงเดี๋ยว เพิ่นไปปลดเสียกซะก่อน
ได้แล้วว่าจาน
โอ้มาถือไปที่เก็บมือ มาถือได้กัน
กูเคย
เร็วปวดมือ
โทษเอิ้นมึงเติมกูบ้านได้ยิน
เออถือไป
มันกินแล้วตัวย่านความเด็ดแต่ฟัง
เฮ้ยบ่กู
เบ็ดแต่ควางใส่พวกกูเนาะ
เออเหยียบน้ำได้ควันซะเนาะ
ลงแล้วครับพี่น้อง
น้องเหรอครับพี่น้อง
เฮ้ยเสียกเสือกคือบ่สู้
คือว่าหมดเบิ่งเห็นเอาตากากใส่เบิ่ง
<laughs> แม่นตัวกันบ่เนาะว่าหนาก็บ่มีเสียงอยู่นี่
ตัวกูสิลงเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้น้ำมันตื้นอีหลีเนาะ
นั่นล่ะมันของไงผมจะลองหมดเบิ่งกันแล้วมันไล่บ่
หมดได้ยังงงมันบ่หมดก็เห็นเสียกนี่
บ่มันจังเราใจอ่ะ
กูดึงมาไว้พี่แล้วว่า
เนาะ
เห็นแล้วอยู่
มันเป็นหยุดๆอยู่หั่นตอนเจ้าดึงน่ะ
หยุดอยู่
หยุดนั่นซื้อตีนเจ้าน่ะ
มันนี่ใส่บุญ
โอ้ยอยู่ดีๆก็ได้มาเล่นน้ำมื้อนี้
หมด หมดเบิ่งได้ไหมเหรอมันของทางใต้
ตัวนี้ไงอยู่ใส่บุญ ฮะ
เป็นตะมูยิ่งกว่าดีเถอะวะ
ตัวมุดแล้ว
นี่มันอยู่นี่จานลูก
ฮะ
อิหยัง
ปลาน่ะ
มันเสียงมันนวมๆอยู่หั่น
เอามันง่วงมาพี่บ่
ฮะ
มันง่วงมาพี่สมบ่
เดี๋ยว
มาเอา
มันก็ว่ามันของซั่น
กูดึงมันมาพี่มันมาขวางกูพี่
โอ้ยก็ย้อนเด้อตะกี้มันอยู่พุ่น
มาเอาดิกูยานมันกัดกู
เอามันบ่ทันตายติ
ว้า
ยิ่งเดียวนี่
คน
สองตัวนี่ป่ะ
เย็น
ลอกมันลอก
ไปมันยังก็หักอยู่
มันขาดขึ้นก็ว่าเนี่ย
เนี่ยแล้ว
เนี่ยแล้วมันก็มาว่าอย่าง
มาตั้งแต่
ว่า
มาตั้งแต่4 โมงเช้า
มันกัดด้วยดิบุตร
ไปแมวเก้าไปขึ้นเอาเสียก
ถ้าจัน
ขยะมันหักมันบ่กัด
มันว่าหักดี นี่ใส่ละปลาเสีย
เขียวลืม
ผู้ตัวใส่ก่อเสียก
อยู่เทิงพุ่นละเนาะ
มีวะผู้ตัว มีวะ
นี่แล้วเนาะไปบ้างไปเอา
เขียวลืมๆครับผม ประมาณใส่2 โล สวยหรู เอาได้รุ่นครับผม
โอ้ย
ได้ปน